สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ มีรายงานจากแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทั้งอดีตสมาชิกที่ลาออกจากการเป็นสมาชิกไปตั้งพรรคการเมืองใหม่เพื่อเตรียมการเลือกตั้งสสซึ่งคาดว่าไม่เกินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีแผนจะให้นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะรักษาการหัวหน้าพรรคเพราะเมื่อเทียบเคียงกับสมาชิกคนอื่นๆในขณะนี้นายอภิสิทธิ์ยังมีความเหมาะสมกับยุคสมัยของการเมืองมากกว่าเพื่อให้กลับมายืนจุดเดิมคือยึดมั่นในอุดมการณ์พรรคประชาธิปัตย์โดยมีอดีตสสและสสปัจจุบันยังร่วมเพื่อกอบกู้พรรคประชาธิปัตย์ส่วนสสและอดีตสสจะย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่ปัจจัยเกื้อหนุนมากกว่าพรรคอื่น รายงานยังระบุว่าอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์วิเคราะห์การเมืองไทยพรรคการเมืองที่จะยืนอยู่ในเวทีการเมืองประเทศไทยมีพรรคก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทยส่วนพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคต่ำสิบหรือหายไปจากสารบบพรรคการเมืองเช่นเดียวกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคเล็ก หากยังดำรงอยู่ในสถานะที่ไม่ใช่ฝ่ายค้านและไม่ใช่รัฐบาลไม่กลับมายืนในอุดมการณ์เดิมและเป็นฝ่ายค้านไม่มีเงินทุนสนับสนุนในการเลือกตั้ง รายงานยังระบุว่าสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้รับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบสอง คน ส่วนหนึ่งเตรียมจะย้ายพรรคเข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทยมากเป็นอันดับหนึ่งเพราะมีความพร้อมด้วยปัจจัยหลายด้านรองลงมาคือพรรคเพื่อไทยทั้งๆที่ในพื้นที่ภาคใต้กระแสไม่แรงสาเหตุสมาชิกพรรคทำงานการเมืองไม่ต่อเนื่องภาพลักษณ์ยังผูกติดกับครอบครัวชินวัตรพรรคที่น่าจับตามองคือพรรคก้าวไกลหากเฟ้นเลือกตัวบุคคลลงสมัครสสเขตให้ดีมีโอกาสได้รับการเลือกตั้งรอดูผลงานขณะดำรงฝ่ายค้านในสภาและเลิกนโยบายแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ